สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะพี่ณก็จะมีกล่องนี้นะครับมาแกะกล่องส่องแผง unbox ให้เพื่อนชมนะครับผม High Grade 1:35 Gawain นะครับก่อนอื่นต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับเสียงค่อนข้างที่จะหายนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อคืน หนักไปหน่อยนะหนักไปหน่อยนะครับอ่ะโอเคสำหรับเจ้ากาเวนตัวนี้นะครับก็จะเป็นหุ่นจากเรื่องโค้ดเกียสนะครับผมเป็นหุ่นของลูลูชที่เป็นตัวเอกของเรื่องเลยนะครับในเรื่องเนี่ยกาเวนเขาก็จะใช้ชื่อว่า Nightmare Frame นะพวกหุ่นต่างๆที่อยู่ในโค้ดเกียร์นะมันจะเรียกว่า Nightmare Frame นะครับอารมณ์ก็จะคล้ายๆกันดั้มนั่นแหละนะครับ ก็ต้องสารภาพตามตรงนะครับว่า เรื่องโค้ดเกียร์เนี่ยผมค่อนข้างที่จะไม่มีข้อมูลแทบจะไม่มีข้อมูลเลยเพราะว่าก็เคยดูผ่านๆเท่านั้นเองนะครับ ขนาดกันดั้มเองนะผมก็ยังไม่ค่อยจะมีข้อมูลเท่าไหร่เลยนะครับ มีกันดั้มอยู่ภาคเดียวนะครับที่ผมดูจบนะอนิเมะ ก็คือ The Witch from Mercury เท่านั้นเองครับส่วนภาคอื่นเนี่ย คือแทบจะผิวเผินมากๆเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูหุ่นของเรากันนะครับสำหรับกาเวนตัวนี้นะครับมาแกะกล่องส่องแผง unbox ดูแผงกันสักหน่อยนะครับว่า ในกล่องนี้นะครับจะได้อะไรมาบ้างนะครับคุณภาพของแผงพลาสติกนะครับ detail รายละเอียดต่างๆของตัวงานเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดู box art กันก่อนเลยครับ ด้านบนนะครับก็จะมีระบุเลยโค้ดเกียร์กาเวนนะครับด้านหน้ากล่องก็จะมีรูปของ Nightmare Frame กาเวนอยู่ตรงนี้สวยๆเลยนะครับค้างคาวทองคำนะครับด้านล่างก็จะมีระบุนะครับ High Grade Code Geass Lelouch of the Rebellion เหรอ น่าจะเป็นชื่อภาคของเขานะครับผมนี่มีสเกลบอกนะครับ High Grade 1:35 กาเวนนะครับ เป็น Bandai Spirits ปี 2024 นะครับเป็นงานของปีนี้เลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็น P-Bandai นะผมจำไม่ผิดนะครับ P-Bandai นั่นแหละนะครับด้านข้างกล่องนะครับก็จะมีรูปแบบต่างๆนะครับของทาง ตัวกาเวนนะครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับกล่องค่อนข้างที่จะใหญ่นะ เนี่ยกล่องค่อนข้างใหญ่อยู่พอๆกับ Master Grade นะครับความกว้างความหนาของมันนะครับความกว้างของกล่องนะส่วนความหนาก็บางๆนิดนึงไม่ได้หนามากนะครับ ความหนาเนี่ยจะพอๆกับ High Grade นั่นแหละนะครับแต่ความกว้างมันจะใหญ่พอๆกับ Master Grade นะครับอันนี้ก็คือ box art คร่าวๆนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูในกล่องกันครับมาเปิดกล่องไปพร้อมกันเลยนะครับ โอเคหลังจากเปิดกล่องออกมาแล้วนะครับผมเราก็จะเจอ นี่คู่มือนะครับ ที่เป็นรูปเหมือนหน้า box art เลยนะครับผมนี่กาเวนนะฮะ คู่มือก็จะเป็นแผ่นพับธรรมดาธรรมดาเลยนะครับเหมือนกับ High Grade นะนี่ ก็จะมีคราบสีบ้างนะครับ เจ้านี่เป็น นี่คนขับของกาเวนนะครับก็คือลูลูชตัวเอกของเรื่องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผงกันสักนิดนึงนะครับ นับกันเลยดีกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณ 8 แผงแล้วก็นี่มี Action Base ให้ด้วยนะครับ 8 แผงก็คือไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะ เดี๋ยวเราจะมาดูความพิเศษของ แผงกันละกันนะครับ เพราะว่าหลังจากที่แกะออกมานี่รู้สึกจะเห็นความพิเศษอะไรบางอย่างอยู่นะครับ นี่ การประกอบก็น่าจะไม่ยากนะครับ ด้านหลังก็จะมี เนื้อเรื่องต่างๆคร่าวๆนะครับ เป็นข้อมูลของตัว gawain ตัวนี้นะฮะ คู่มือก็ประมาณนี้นะครับ ในถุงก็ 1 2 3 4 มีทั้งหมด 4 ถุงนะฮะ 8 แผงนะครับ จากที่เห็น ภายในถุงคร่าวๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ มีความพิเศษอยู่เหมือนกันนะครับ ผมขออนุญาตยังไม่แกะถุงแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ประกอบนะครับ ผมก็มาแกะของสองแผงก่อนละกันนะครับ ถุงแรกที่เห็นนะครับ นี่ก็ ตัวสีดำนะครับของตัว gawain นะครับที่เป็นเฟรมหลักๆของมันนะครับ ที่เป็นเกราะหลักๆด้านนอกนะครับ ก็จะมีความเงาอยู่เหมือนเคลือบเงามานะครับ ก็คล้ายๆตัวก่อนหน้านี้ที่ผมเคยประกอบไปก็คือตัวริโอมารุอันนั้นก็เคลือบเงามานะครับ นี่โอ้สวยเลยสวยเลยนะครับ แต่ความ ที่มันเคลือบมาแบบนี้มันจะค่อนข้างที่จะแข็งนะครับพลาสติกเวลาเราเก็บรอยเกล็ดต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะยากกว่าปกติอยู่นะครับ โหเสียงแหบเสียงแหบ หนักไปหน่อยหนักไปหน่อยเมื่อคืนขออภัยด้วยนะครับผม จากที่เห็นนะครับก็ไม่ได้เป็น undergate นะจะเป็นเกรดในรูปแบบปกตินะครับ นี่สีเทาเทาที่เป็นเงิน ถ้าไปทำสีเป็นสีเหล็กสีเงิน metallic อย่างเงี้ยก็น่าจะสวยนะครับตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแผงสีดำแล้วก็แผงสีเงินนะครับ แผงต่อไปนะครับ แผงต่อไปเป็นสีทองนะครับผมทองก็เป็นทองตุ่นนะแต่ก็ค่อนข้างที่จะดูดี อยู่เหมือนกันนะครับ สีทองที่เห็นเนี่ยไม่ค่อยมีลายคลื่นเท่าไหร่แต่ก็ยังมีอยู่นะเนี่ย ยังมีรอยคลื่นรอยที่เป็นรอยบุ๋มอะไรแบบนี้อยู่นะครับ เนื้อพลาสติกมัน ไม่ค่อยเรียบอะถ้าเป็นสีทองแบบนี้นะครับผม ส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็น สีเลือดหมู เดี๋ยวดูมองไม่ค่อยชัดนะครับ โอ้โหหงุดหงิด <laughs> แกะหน่อยละกันนะครับ แกะเลย แค่8แผงเอง นี่จะเป็นสีเลือดหมูนะครับ แล้วก็เขาทำเคลือบเงามาด้วยเห็นไหมเงาวิงวิงเล่นแสงเลยนะครับ สีสันความพิเศษของเจ้ากาเวนตัวนี้ก็คือสีมุกที่เขาเคลือบมานี่แหละสี เงาที่เขาเคลือบมานะครับส่วนสีทองก็ยังเป็นสีทองแบบตุ่นอันนี้จะเป็นแผง multicolor นะครับ แล้วยังจะมี ทองคล้ายๆทองแดงทองส้มนะแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ส่วนตัวนี้จะเป็นสีออกเขียวๆมรกตนิดนึงนะครับก็เป็นสีแบบตุ่นๆเหมือนกันนะครับ แต่จุดเด่นก็จะเป็นตัวสีมุกนี่แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูแผงต่อไปกันนะครับ อ่ะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีทองนะครับแผงสีทองเมื่อกี้นี้ นะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นสีทองที่โอเคอยู่แต่ว่ามันก็ยังมีรอยคลื่นรอยอะไรให้เห็นอยู่นะครับเป็นรอยหินอ่อนที่ เกิดจากการฉีดพลาสติกก็ มันก็เรียบดีนะมันก็เรียบดีไม่ได้มีรอยบุ๋มรอยอะไรแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนรอยบุ๋มนะครับแต่มันไม่ได้บุ๋มหรอก อันนี้เป็น underglaze นะครับสำหรับสีทอง พวกนี้นะฮะเป็น underglaze นะครับ โอเคนะสวยดีสวยดีนะครับต้องมาลองดูว่าเวลาประกอบเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับสำหรับกาเวนตัวนี้อ่ะ อันนี้จะเป็นแผงที่เป็น action base นะครับก็จะเป็นสีใสๆแบบนี้นะครับฐานก็จะเป็นรูปหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับเป็น action base ในรูปแบบ ที่ปกติธรรมดาทั่วไปเหมือนที่เขาแยกขายกันนะครับ อันนี้มา1แผงนะครับ ยังมีชิ้นที่เป็นแผง PC อยู่นะ เนี่ย โมเดลรุ่นใหม่ๆนะครับหลังๆนี้ไม่ค่อยจะเห็นที่เป็นแผง PC แล้วนะแต่ว่า กาเวนตัวนี้ก็ยังมีแผง PC อยู่นะครับนี่โพลีแคปตัวนี้นะครับ สีทองตัวนี้จะเป็นแผงเหมือนสีทองเมื่อกี้นะครับจะเป็นแผงเบิ้ลนะครับผมลักษณะจะเป็นคล้ายๆกันนะครับเป็น underglaze สีทองสวยๆนะครับแล้วก็ในส่วนอีกแผงหนึ่งก็ multicolor เหมือนกันก็จะเป็นแผงคล้ายๆเมื่อกี้เลยนะครับเป็นแผงเบิ้ลแผงเดียวกันเลยนะครับอันนี้ก็ขอข้ามไปแล้วกันนะครับ แผงสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราแกะมาให้ดูกันเลยนะครับ แผงสุดท้ายก็จะเป็นแผงเบิ้ลเหมือนกันนะครับเหมือน2แผงแรกที่แกะไปนะครับก็คือสีดำ เงาๆนะครับผมนี่เคลือบมุกมาสวยๆเงาๆเลยนะครับ เป็น underglaze ด้วยโอเคอันนี้ถือว่าโอเคนะครับต่างจากริวโอมารุนะครับริวโอมารุเนี่ย ตรงส่วนที่เป็นสีขาวสีมุกเนี่ยมันไม่ได้เป็น underglaze นะเวลาเราเก็บแผลเก็บรอยเกรดเนี่ยถือว่า เก็บยากอยู่พอสมควรนะครับถ้าเก็บไม่ค่อยดีเนี่ยมันก็อาจจะมีตำหนิได้แต่ตัวนี้เป็น underglaze เนี่ยน่าจะง่ายกว่ากันนะครับ แผงสีดำนะครับ ตรงนี้จะเป็นแผงสี เงิน แผงสีเงินที่มีมาให้นะครับ ก็ถือว่าสวยนะดูดีดูดีพอสมควรนะครับมาปัดเงินหรือว่าเอามาทำสีเงินหน่อยก็จะสวยดีนะครับผม อันนี้เป็นไม่ได้เป็น underglaze นะครับ อีกอย่างนึงที่มีมาให้นะครับ เส้นลวดอันนี้นะครับ เส้นลวดนี้นะครับ ผมก็จะเอามาใช้ใส่ตรงบริเวณนิ้วนะครับ จากที่ดูจาก box art นะมาใส่บริเวณนิ้วทั้ง 5 นิ้วนะครับ ของตัว gawain ตัวนี้นะครับ เพื่อจะ เหมือนยิงกรงเล็บออกไปอะประมาณนี้นะครับผมแกนลวดยาวๆมาให้หลายเส้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับที่มีมาให้นะครับก็คือสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ตัวนี้นะครับทั้งกล่องเนี่ยไม่ได้มีสติกเกอร์ฟอยล์สติกเกอร์อะไรมาให้ จะเป็นสติกเกอร์ที่เป็น3มิตินูนๆแบบนี้นะครับ จะใส่ตรงบ่านะครับของ gawain ที่มันเป็นเอาไว้เป็นปืนใหญ่ยิงพลังงานอะไรอย่างนั้นนะครับผมนี่ก็จะมีแค่ อันเดียวเลยนะครับนะทั้งกล่องนะครับโอเคสำหรับ gawain นะครับก็มีประมาณนี้นะครับมีทั้งหมด 8 แผงนะครับ ก็เป็นสีพิเศษที่เป็นสีมุกมาให้นะครับผมแล้วก็สีทองเนี่ยก็ยังเป็นสีตุ่นๆอยู่นะครับ สีเงินค่อนข้างโอเคนะครับ สีทองก็ยังเป็นสีตุ่นอยู่ แต่ว่ามันก็ พอที่จะโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงลองประกอบกันดูก่อนนะ ว่าประกอบมาแล้วเนี่ยงานมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับสำหรับเจ้า gawain ตัวนี้นะครับ ดูชิ้นส่วนต่างๆนี่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ไม่ได้มีความสลับซับซ้อนอะไรเยอะนะครับผม ส่วนราคานะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,800 ถึง 2,000 ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นงาน P-Bandai ก็ราคาจะสูงนิดนึงนะครับสำหรับ high grade ตัวนี้นะครับ ก็ลองไปตามหากันดูได้ละกันนะครับสำหรับ gawain ใครที่เป็นแฟน Code Geass นะครับผมก็ลองไปตามหากันดูนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับมาแกะกล่องส่องแผงเพียงเท่านี้สั้นๆนะครับเดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยละกันนะครับกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวนะครับเดี๋ยวผมจะมาประกอบเจ้าตัว gawain ตัวนี้นะครับ เราก็จะได้มาดูรีวิวกันพร้อมกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะพี่ณก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ